ตอนนี้เวลา 15:45 นาที 15:50 นาทีเราจะทำการแข่งขันนะครับ เราจะให้วอร์มนะครับสัก 5 นาทีนะครับไม่เกินนะครับ
โอเคค่ะ คนที่นั่งหลังโกประตูฟุตบอล
พี่
ระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุด
โอเค
การแข่งขันครั้งนี้เป็นชุดวัยรุ่น
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับใครที่อยู่หน้าบริเวณ VVIP กรุณาหลบนิดนึงนะครับเพราะเมื่อกี้รู้สึกว่าไม่พอใจแล้วงอนแล้วมองเลขไม่ชัดนะครับโอเคเข้าใจใครบังบอกเลยเดี๋ยวจะจัดการให้ โอเคครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับตรงนี้จะเป็นสำหรับ ทีมเจ้าหน้าที่
สวัสดีครับทุกคน
ของหมอนทองวิทยานะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับเด็กๆนะครับย้ายไปเลยนะครับไปอยู่ประจำที่เราได้เลยนะครับที่อาจารย์กำหนดได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วมมือ
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ ท่านที่อยู่หลังโกประตูฟุตบอลกรุณาระมัดระวังตัวเองดูแลตัวเองให้ดีนะคะนักเตะยิงแรง ยิงแรงมากนะคะ
ใช่
อาจจะได้รับบาดเจ็บได้กรุณาตัวเองดูแลตัวเองอย่างดีและท่านผู้ปกครองที่อยู่ฝั่งนักเรียนนะคะขอให้ท่าน
ผมอยู่ใกล้พิธีกรแล้วก็ใกล้ลำโพงนะครับ ก็เลยไม่ได้พูดแทรกนะครับให้เจ้าหน้าที่พิธีกรเขาพูดก่อน
นะคะคุณครูขอความร่วมมือผู้ปกครองมาอยู่หลังตัวประตูฟุตบอลค่ะ
โอเค
ประเดี๋ยวครูเคลียร์นักเรียนไม่ได้จะลำบากนะคะขอความร่วมมือเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับเราก็จะส่งไมค์ให้กับภาคสนามรางคนพิเศษของเรานะครับมือหนึ่ง
เพราะว่า
ของโกตาบารูเพราะว่าอีกแขนหนึ่งของเขาคือพิการ
คือตรงนี้คือยังไงฮะเขานั่งดูกันหมดครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรายืนเนี่ย
ดังนั้นเขาก็ได้ชื่อว่ามือหนึ่งนะครับพ่อบักกรีเชิญไปที่สนามได้เลยฉันด้วยเหรอคะ
มันไม่มีที่ยืนเลยฮะทุกคน มันไม่มีที่ยืนเลยครับ
โอเคครับ
สัญญาณชัดได้ไหมสัญญาณได้ไหม
นี่ ใกล้สุดแล้วนะครับใกล้สุดหมอนทองแล้วเด็กๆที่อยู่ตรงนี้ระวังด้วยนะครับโดนฟุตบอลโดนหน้า ไม่มีใครรับผิดชอบนะใครทำศัลยกรรมระวังด้วยจมูกหักนะ ดังนั้นดูแลตัวเองด้วยนะครับใส่ฟันปลอมอ้าปากปุ๊บฟันหักใครจะรับผิดชอบ
และที่สำคัญ
ดังนั้นดูแลตัวเองด้วยไม่ว่าจะหล่อไม่หล่อนะครับ
ครูขอเคลียร์พื้นที่ให้ที่พักนักกีฬานะคะ
โอเค
ท่าน ผู้ชม FC ที่อยู่ตรงที่พักของนักกีฬากรุณาเคลื่อนย้ายนะคะประเดี๋ยวนักกีฬาพักครึ่งแล้วจะไม่มีที่นั่งนะคะ ขอความร่วมมือด้วยค่ะ
ครับก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอความสันติสุขความเมตตา จงมีแด่พี่น้องของเราทุกท่านนะครับที่มาร่วมนะครับแม่ประวัติศาสตร์ของชาวโกตาในวันนี้ขอเสียงตบมือดังๆให้กับชาวโกตา
อาจารย์แบ่งเป็น2กลุ่มในการซ้อมนะฮะในการวอร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับ
นี่คือประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งที่ต้องจารึกไว้ครับกับชาวโกตาบารูนะครับ
ให้ดู นักกีฬาคนอื่นๆด้วยนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
อย่างละ 1นาทีแล้วกัน
ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ
นะตอนนี้ 49 ถ้าเป็น50 ผมจะ
ที่ให้ความสำคัญกับชาวโกตาบารู
ขยับไปอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
นะครับ ผมในนามของ โฆษกภาคสนามนะครับก็นายบักรีเทศแต่นะครับก็ อยู่เทศบาลตำบลโกตาบารูวันนี้ท่านนายกก็มานะครับท่านนายกเซ็นอนุมัติให้ผมมาเป็นพิธีกรในสนามขอบคุณท่านนายกรอนิงโดลฮาวอนะครับ
นายกเทศมนตรีตำบลโกตาบารู
ตำบลโกตาบารูนะครับวันนี้นะครับเป็นการสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของชาวโกตาบารูที่เราจะได้ดูนะครับฟุตบอลมันๆนะครับฟุตบอ
นี่
ลระดับ10 ดาวก็ได้นะครับผมบอกว่านะครับ
ระหว่างหมอนทองวิทยากับ
โกตาจูเนียร์อะคาเดมี
นี่ส่วนประวัติความเป็นมาอะคาเดมี่ของเราก็ไม่ใช่ย่อยนะครับบางคนไปติด
่ ไม่ใช่ย่อย มีนักเตะหลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะหมายเลขอาลิสยามาซาเระนี่อยู่กับ
ตอนนี้พิธีกรพูดอยู่ฮะ ผมอ่าน
U21 ของสโมสรของท่าเรือแห่งประเทศไทย
ผมตะแคงอ่านไม่ได้ก็ช่วยกันตอบด้วยนะครับ โอเค
ติดอะไรครับติดผู้ป่วยติดเตียง
50 แล้วผมจะขยับมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเพราะก็แบ่งเป็น 2กลุ่มในการซ้อม
นะครับ อยู่ในสโมสรของนะครับ แล้วก็สดๆร้อนๆนะครับอิฟานอัลฟานนะครับนี่
ถ้าช่องต้มปลิวก็แปลว่าโดน
การแข่งขันฟุตบอลคู่หยุดโลกคู่ประวัติศาสตร์
น่าจะเป็นน้องๆลงวอร์มแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นบรรยากาศการแข่ง